บ้านเรานะคะไปที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างที่ทราบกันช่วงนี้ภัยแล้งหนักมากนะคะตอนนี้ชาวบ้านเขาก็เลยจับปลาค่ะในช่วงของน้ำแห้งแบบนี้นะคะเพราะว่าอยู่ระหว่างการขุดลอกคูคลองค่ะซึ่งก็จะนำไปจำหน่ายสร้างรายได้เสริมนะคะในช่วงของวิกฤตภัยแล้งในช่วงนี้นะคะโดยชาวบ้านในพื้นที่บ้านมะขามเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็นำอุปกรณ์หาปลาหลากหลายชนิดนะคะออกตระเวนหาจับปลาตามคลองมะขามเฒ่าที่เริ่มแห้งขอดจากสถานการณ์ภัยแล้งที่ขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยู่ในระหว่างการขุดลอกคลองค่ะเพื่อที่จะนำปลากลับไปประกอบอาหารลดค่าใช้จ่ายในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำไร่นาค่ะเนื่องจากในช่วงหน้าแล้งปีนี้ทางหน่วยงานราชการได้ออกประกาศขอความร่วมมือให้ชาวนาเลื่อนการเพาะปลูกข้าวนาปีออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดนะคะเพื่อที่จะลดความเสียหายต่อผลผลิตทางนี้นอกจากปลาที่ได้นะคะจะนำมาประกอบเป็นอาหารเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะหากได้มาในปริมาณที่มากนะคะก็จะนำไปขายให้กับชาวบ้านในชุมชนเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ถือเป็นอาชีพเสริมในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไป